สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ ที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารกันมานานในเรื่องของกัญชาและกัญชง โดยล่าสุดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศแล้วนะครับ ปลดล็อกใบกัญชงกัญชาเนี่ยพ้นบัญชียาเสพติด สามารถใช้ในทางการแพทย์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับในเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของการระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้าซึ่งมีสาระสำคัญตามมติในการประชุมของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับซึ่งมีมติวิธีภูมิปัญญาด้านสุขภาพของไทยมีการนำส่วนของใบกิ่งก้านลำต้นและรากมาใช้จึงปลดส่วนนี้ออกจากการเป็นยาเสพติดให้โทษเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ ในสาระสำคัญของประกาศฉบับนี้นะครับในข้อที่สองเนี่ย เขาให้ยาเสพติดให้โทษที่ระบุชื่อดังต่อไปนี้เป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ห้าตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับในวงเล็บหนึ่งกัญชาพืชในสกุลและวัตถุหรือสารต่างๆที่มีอยู่ในพืชกัญชาเช่นยางน้ำมันยกเว้นวัตถุหรือสารดังต่อไปนี้เฉพาะที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตในประเทศไทยไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษนะครับก็ได้แก่เปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านใบหรือสารสกัดที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็ยกเว้นไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าสำหรับกัญชานะครับวงเล็บสองกัญชงนะครับแล้วก็วัตถุหรือสารต่างๆที่มีอยู่ในพืชกัญชงเช่นยางน้ำมันยกเว้นวัตถุหรือสารสกัดดังต่อไปนี้เฉพาะที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าเช่นเปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านและรากใบหรือสารสกัดที่ได้จากต้นกัญชงนะครับเมล็ดกัญชงน้ำมันจาก เมล็ดกัญชงหรือสารสกัดจากเมล็ดกัญชงกากหรือเศษที่เหลือจากการสกัดกัญชงนะครับตรงนี้เนี่ย ไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ เภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้เปิดเผยนะครับว่า สำหรับสาระสำคัญในประกาศฉบับนี้เนี่ยจะระบุว่ายาเสพติดใดที่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าและมีสิ่งใดที่ได้รับการยกเว้นนะครับโดยประกาศกระทรวงฉบับนี้กัญชาและกัญชงเนี่ยยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านะครับเพียงแต่ว่าส่วนประกอบบางอย่างเนี่ยเช่นส่วนของพืชกัญชากัญชงได้แก่กิ่งก้านรากลำต้นเปลือกและใบที่ไม่รวมช่อดอกและสารสกัดที่ได้จากพืชกัญชากัญชง ในปริมาณสาร ที ซี เอส ต่ำถูกยกเว้นจากการเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในการ ขออนุญาตปลูกกับทางอย.นะครับเริ่มต้นผู้ขออนุญาตจะต้องแจ้งว่าจะนำส่วนประกอบของพืชกัญชากัญชงไปใช้ในรูปแบบใดและจะไปขายให้กับใครโดยจะต้องมีการทำรายงานที่ชัดเจนแจ้งมาทางอย.นะครับและผู้ที่จะรับส่วนประกอบนั้นๆไปจะต้องรับมาจากผู้ที่ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายที่กำลังดำเนินการในปัจจุบันเนี่ยส่งเสริมในการใช้ทุกส่วนของพืชกัญชากัญชงที่ไม่เป็นสารเสพติดแต่จะต้องได้มาจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับและนี่ก็คือในเรื่องของการประกาศเกี่ยวกับการนำกัญชาและกัญชงนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบของต้นกัญชาและกัญชงเนี่ยไปใช้ในทางการแพทย์นะครับซึ่งตรงนี้เขาจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับแล้วก็จะมีผลถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ